สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับ Master Max ในกิจกรรมเนื้อหาเรื่องของขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ หลังจากที่เราเรียนในเรื่องของการคิดเชิงคำนวณไปแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ ก่อนหน้านี้ Master Max เคยพูดถึงเรื่องของการแนวคิดความสำคัญของปัญหาที่เราแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆแล้ว วันนี้เรามาดูกันว่าขั้นตอนในการแก้ปัญหาน่ะมีความสำคัญอย่างไร ทำไมจะต้องทำให้เป็นขั้นตอนด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาชีวิตในประจำวันของเด็กๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาเล็ก ปัญหาที่มีความซับซ้อนที่จะต้องอาศัยผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือแก้ไขตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาแบบไหนเราต้องแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบแก้หลาย อ่า แก้อย่างเป็นขั้นตอนนั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าในขั้นตอนของการแก้ปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ขั้นแรกเลยเขาพูดถึงเรื่องของการพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหานะครับ พิจารณาทำไมเพื่ออะไร ทำไมต้องพิจารณาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นปัญหาของนักเรียนที่ตื่นสาย แน่นอนครับ การตื่นสายนั้นอาจจะเกิดจากสาเหตุหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนอนดึก การเล่นเกม หรือการทำการบ้านจนมืดค่ำและนอนดึก หรือเกิดจากการลืมตั้งนาฬิกาปลุก พวกนี้ต่างๆนะครับ แล้วมันส่งผลให้เราตื่นสาย หลังจากนั้น หลังจากที่เราตื่นสายแน่นอน มันมีผลพวงผลกระทบที่ตามมาอีก ไม่ว่าจะเป็นการไปโรงเรียนสาย การไปโรงเรียนไม่ทัน อ่า ปัญหารถติดตามมา หรือว่าบางคนรีบแต่งตัว แล้วไม่ทานอาหารแล้วไปโรงเรียนเลย ส่งผลให้ปัญหา มีปัญหาเรื่องของสุขภาพตามมาอีก เห็นไหมครับว่าแค่ปัญหาปัญหาเดียวสามารถส่งผลพวงผลกระทบต่างๆกับนักเรียนได้ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เราพบเจอจะต้องได้รับการแก้ไขนะครับ สิ่งที่มิสเตอร์แม็กพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าสาเหตุที่สาเหตุหรือว่า ผลพวงที่กระทบตามมาเนี่ยเราเรียกว่าการพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหานั่นเองนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราทราบวิธีการพิจารณาปัญหาแล้วเรามาดูกรณีตัวอย่างกัน กรณีตรงนี้ครับคือกรณีของมดที่ขึ้นบนโต๊ะอาหาร มดขึ้นโต๊ะอาหารเพราะอะไรเรามาหาสาเหตุกันนะครับ แน่นอนมดคงไม่ได้อยากออกมาดูอาหารใกล้ๆ แต่เป็นเพราะว่าเรากินแล้วไม่เก็บและเศษอาหารตกอยู่บนโต๊ะนั่นเอง อันนี้คือการพิจารณาหาสาเหตุทำความเข้าใจว่าอ๋อมดมันขึ้นโต๊ะเพราะว่าเศษอาหารตกอยู่ เราก็แก้ไขปัญหาโดยการเก็บให้เรียบร้อย เก็บใส่ที่มิดชิดกินแล้วเก็บทำความสะอาดโต๊ะ ปัญหาของมดที่ขึ้นบนโต๊ะอาหารก็จะหมดไปนะครับ เรามาดูกรณีตัวอย่างอีกหนึ่งอย่างนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการวางแผนอย่างไร ในเมื่อเราทราบขั้นตอนของการพิจารณาปัญหาแล้วขั้นตอนแรก เรามาดูขั้นตอนที่สองคือการวางแผนแก้ไขปัญหา อ่า ปัญหาต่างๆเนี่ยบางครั้งมันมีวิธีการที่แตกต่างกันในการแก้ไขเราจึงจำเป็นจะต้องมีการวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหานะครับลำดับสิบขั้นตอนต่างๆให้เรียบร้อยก่อนหาวิธีการที่ถูกต้องเตรียมอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นกับการแก้ปัญหานั้นๆนะครับและกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น นะครับลองมาดูกันว่า ตัวอย่างของการแก้ปัญหาทำได้อย่างไรกรณีนี้ครับคือกระเป๋าสายขาดมีวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยอยู่หลายแบบนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ากรณีสายกระเป๋านักเรียนขาดที่โรงเรียนนักเรียนอาจจะใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบชั่วคราวโดยการนำเชือกมารัดหรือว่านำสายผูกเข้าด้วยกันเพื่อที่ว่าจะได้สะพายกระเป๋ากลับบ้านได้จากนั้นจึงให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยในการแก้ไขปัญหาเย็บซ่อมหรือว่าเปลี่ยนสายกระเป๋าให้นะครับอันนี้เป็นแค่การแก้ปัญหาแบบชั่วคราวนะทีนี้การแก้ปัญหาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแก้แบบสมบูรณ์จะเป็นอย่างไร นี่ครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างจะเย็บอย่างไรหรือจะเปลี่ยนสายนักเรียนก็ทำตามวิธีการขั้นตอนต่างๆเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นและทำให้เสร็จภายในระยะเวลากำหนดอย่างเช่นวันนี้จะต้องซ่อมให้มันเสร็จถ้าช้าไปกว่านี้ปัญหาตามมาอีกหรือว่าปัญหาเรื้อรังนั่นก็คือ นักเรียนจะนำกระเป๋าที่สายขาดซ่อมไม่เสร็จไปโรงเรียนและจะลำบากมากเลยในการสะพายกระเป๋านั่นเองเพราะฉะนั้นการกำหนดระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับต่อมาครับ ขั้นตอนที่สามหลังจากที่เรา วางแผนเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการลงมือแก้ไขปัญหาลงมือทำตามขั้นตอนและวิธีการที่เราวางแผนไว้นะครับเป็นอย่างไรลองดูตรงนี้ครับสมมุติว่าถ้าเราจะไปซื้อไอติมสามแท่งแล้วนำกลับมาบ้านแต่ระยะทางระยะทางที่เราเดินทางจากบ้านจากร้านแล้วกลับมาบ้านใช้เวลาถึงยี่สิบนาทีแน่นอนไอติมเด็กๆละลายแน่ครับทีนี้วิธีการแก้ปัญหาของมันก็คือง่ายนิดเดียวนะครับเราก็ลงมือแก้เลยโดยการเก็บใส่ถุงความเย็นแล้วก็ใส่พร้อมน้ำแข็งแห้งลงไปส่วนใหญ่ร้านค้าที่เป็นร้านพวกไอติมพวกนี้เขาจะมีวัสดุอุปกรณ์พวกนี้ให้เราอยู่แล้วนะครับแต่มาสเตอร์แม็กขอเตือนนิดนึงนะครับน้ำแข็งแห้งที่เขาใส่มาให้นั้นเด็กๆอย่าไปจับโดนมันนะลูกเพราะว่าจะมีอันตรายต่อผิวหนังของเด็กๆเพราะความเย็นของเขานั้นติดลบนะครับอ่าต่อมาครับหลังจากที่เราลงมือทำแก้ไขตามขั้นตอนแล้วเราก็จะทำการ ตรวจสอบข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นไปตามที่เราแก้ไขไหมยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าปกตินักเรียนขี่จักรยานนะครับนักเรียนขี่จักรยานได้ คล่องเลย แต่มีวันหนึ่งนักเรียนเอาจักรยานมาขี่แล้วมันวิ่งได้ไม่ฉิวไม่รวดเร็วเหมือนกับที่เคยรู้สึกว่ามันหนักมันปั่นยากนะครับ นักเรียนก็จะลงมือและเอ๊ะตรวจสอบดูซิว่าปัญหาเกิดจากอะไรและลงมือแก้ไขใช่ไหม อย่างกรณีเนี้ยปัญหาเกิดจากอ๋อยางมันอ่อนนั่นเอง นักเรียนก็แก้ไขด้วยการเติมลมลงไป หลังจากเติมลงไปเสร็จแล้วเอามาขี่เอ๊ะมันก็ยังไปยากอีกเหมือนเดิมปั่นก็ไม่ไปปั่นยาก นักเรียนก็สำรวจดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับจักรยานของเรากันแน่ อ๋อ เราเติมไปแค่ล้อเดียว แต่ว่าล้อหลังยังไม่ได้เติมนั่นเอง อันนี้คือการตรวจสอบปัญหานะครับ ตรวจสอบขั้นตอนการแก้ปัญหา บางครั้งเราแก้ปัญหา อาจจะยังไม่ครบขั้นตอนหรือว่าครบทั้งหมด เราก็จัดการซะ เติมลมเยาะล้อหลังให้มีความแข็งเพิ่มขึ้น แล้วจักรยานของนักเรียนก็จะไปได้ฉิวเหมือนเดิม อ่า อันนี้คือตัวอย่างนะครับ คือมีการสำรวจทำความเข้าใจพิจารณาปัญหา แล้วก็วางแผน จากนั้นจึงลงมือแก้ไขปัญหา แก้ไขเสร็จแล้วเราจึงตรวจสอบผลและแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ มาสเตอร์แม็กมีกิจกรรม ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาให้เด็กๆมาลองทำกันนะครับ ตรงนี้เป็นกรณีสมมุติกรณีตัวอย่างที่ไม่ยากนะครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านาฬิกาปลุกที่ใช้มานานแล้วไม่ทำงานแล้ว เราจะตอบยังไงดีว่าเราจะหาสาเหตุของมันได้อย่างไรดีนะครับ สาเหตุของมันทำไมนาฬิกาปลุกไม่ทำงานใช้มานานแล้วด้วย ปกติก็ทำงานดีอยู่ เซลองพิจารณาดูซิว่า เกิดจากอะไรนะครับ ตรงนี้มีช้อยให้เลือกสามอัน ตัวเรือนมีรอยถลอก ถ่านหมด และราคาแพง แน่นอนครับ ถ้าเราพิจารณาดีๆ ตัวเรือนมีรอยถลอก ไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะครับ วัตถุสิ่งของต่างๆ เมื่อผ่านการใช้งาน มักจะมีรอยร่องรอยของการใช้งาน มีรอยขีดข่วน มีรอยแตกหักเล็กน้อย แต่ไม่ได้กระทบกับตัวเครื่อง ก็สามารถใช้งานได้ ราคาแพง ราคาคงไม่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุที่มีราคาถูกราคาแพง แต่ถ้ามันทำงานได้ ยังไม่เสียมันก็ทำงานได้ เพราะฉะนั้นถ่านหมดนั่นเองนะครับ จึงเป็นคำตอบของข้อนี้ กรณีที่สองตรงนี้ครับ กรณีนี้เกิดจากมดหลายตัวกำลังไต่ถุงคุกกี้ อะไรคือสาเหตุระหว่าง หนึ่ง มดอยากเห็นคุกกี้ชัดๆเลยเข้ามาดูใกล้ๆ สอง คุกกี้มีรสเปรี้ยว สาม กินแล้วไม่มัดปากถุง แน่นอนครับ มดคงไม่อยากเห็นคุกกี้ใกล้ๆแน่นอน ดูเข้าไปมองทำไมอะลูก เนาะ ทีนี้ลองดูซิว่าคุกกี้มีรสเปรี้ยวหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ คุกกี้ที่เรามีบนโต๊ะเป็นคุกกี้รสช็อกโกแลตต่างหาก กินแล้วไม่มัดปากถุงต่างหาก จึงเป็นสาเหตุให้มดมันนำคุกกี้ไปเป็นอาหารนะครับ อ่า ข้อสุดท้ายของกิจกรรมที่วันนี้นะครับ ลองดูซิว่าภาพนี้เกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เด็กๆหลายคนเคยเจอกรณีแบบนี้ในโรงเรียน ก็คือวิ่งเล่นกับเพื่อนแล้วหกล้มเป็นแผลนั่นเองนะครับ แน่นอนเด็กๆจะต้องไปพบ อ่า คุณครูหรือว่าไปห้องพยาบาลเพื่อทำแผลนะครับ ส่วนใหญ่แล้วขั้นตอนของการทำแผลเนี่ย จะมีขั้นตอนของมันอยู่ครับ เด็กๆคิดว่าขั้นตอนแรกจะต้องทำอย่างไร ระหว่าง หนึ่ง ราดแอลกอฮอล์ลงบนบาดแผล สอง ทำความสะอาดบาดแผลด้วยน้ำเกลือ หรือว่า สาม ปิดบาดแผลครับ อ่า นี่ช้อยอยู่ตรงนี้ แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นจะต้องรีบล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำเกลือนะครับ เพราะว่าน้ำเกลือมีค่าความเป็นกรดด่างเนี่ยที่พอดีกับร่างกายของเราจะทำให้เด็กๆไม่รู้สึกแสบหรือร้อนนะครับ หรือว่า อ่า จะรู้สึกแบบเย็นๆนะครับ แต่ถ้านำแอลกอฮอล์ราดลงไปโดยตรงเนี่ย จะทำให้เด็กๆแสบบาดแผลมากเลยนะครับ และแอลกอฮอล์เขาไม่ใช้ราดบาดแผลโดยตรง จะใช้เช็ดทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่รอบๆบาดแผลนะครับ จากนั้นจึงทายาและแปะพลาสเตอร์ การดื่มน้ำแก้กระหายคงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกรณีนี้แน่นอนครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ Master Max ขอจบเนื้อหาเรื่องของขั้นตอนการแก้ปัญหาไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ